ว้าย ว้าย
ขออย่างเดียวจะโดนยามเสียบหลังกัน
โอ้แม่งเยอะเยอะมาก เหี้ยเยอะเกิน เอาหมอลิสโอ้โห ทำอะไร ฆ่าสอง หมอลิส หมอลิส
แม่ง กูเป็นเหี้ย
โอ้
กูเป็นเหี้ยอะไรกับบัตรประชาชนก็ไม่รู้ไอ้สัส
เกิดอะไรขึ้น เชี่ย
ยืนรูดโคตรนานนะ
กูยังไม่ได้เลยน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยการรูดบัตรจริงเปล่า
ผมอยู่กับยาม
พี่ว่าการที่จริงไม่ได้รูดบัตรเว้ยการที่จริงเอาบัตรไอ้
ท่านผบอยู่กับผม
ศูนย์อาหารมารูดเปล่าใครจะรู้ใช่ไหม
พี่ทีพี่
หืม
โอเครู้เรื่อง
ผมว่า ไอ้ตำรวจสองตัวเนี่ย
ใช่พี่ว่าตำรวจนี่แหละแม่งน่าสงสัยสุดละ
ทำไม ทำไมรู้สึกอย่างนั้นวะ
คนที่มีอาวุธนะเว้ยมีแค่ตำรวจเท่านั้นนะเว้ยที่มีอาวุธอะรู้ไหมประชาชนเขาไม่มีอาวุธ
ไอ้เหี้ย
คุณหมอสองคนนั้นน่ะเขาไม่มีอาวุธอยู่แล้ว
มันอาจจะ ยามมันอาจจะมี
บอกแล้วอย่าเป็นพวกกัน
หกตาติดก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว คือเมย์อะเดินตามกูมาอยู่เว้ยแล้วก็
ว่าแต่
คือแพ้เลยปะเนี่ย
อยู่ดีๆก็ ตาย ใช่ครับ
เราไม่รู้เลยว่าศพอยู่ที่ไหนถูกปะ
ไม่แพ้
ไป report เมื่อกี้
ไม่รู้ครับเพราะผมกด
เออ
emergency
ก็กลาย
ผม
ต้องเลือก
ว่าเราโอ้โหแม่งเอ้ย
ต้องเลือก
เอ๊ะ
ล็อบบี้อยู่ไหนอ่ะ
ต้องเลือกเฉย
เออดอบบี้อยู่ไหนวะลืมเออด
ใช่ ต้องเลือก
อ้าว
อบบี้
สักคน
อ้าว
อยู่ห้องอาวุธห้องอาวุธ
ไม่อ่ะ
ยิงจรวดอยู่
ยิงจรวด
ใช่
ทำไมมันฟังแล้วไม่ค่อยดีเลยวะ
พี่ทีอยู่ไหน
ถ้าคิดไป
พี่อยู่ห้อง
พี่อ่ะ
ป่าตองแตกเลย
พยาบาล
พี่อยู่ห้องพยาบาล
เออ
แล้วศพอยู่ไหนอะ
พี่ไม่รู้เลยศพอยู่ไหนอะ
พี่อยู่ห้องพย พี่อยู่ห้องพยาบาลจริงเหรอ
ใช่พี่อยู่ห้องพยาบาลพี่เดินเข้าห้องพยาบาล เข้ามาทำ quest ที่ห้องพยาบาล
พี่ เดินเข้าไม่ใช่มุดท่อใช่ไหม
เดินเข้าสิ ชุดพี่ดูชุดพี่ไม่เปื้อนเลยบ้าเปล่าพี่จะมุดท่อได้ไง
เสื้อสีขาวมันเปื้อนเลือด
เมื่อกี้ผมก็อยู่ห้องกลางนะทำไมไม่เห็นพี่เลย
มันเป็น
กูโหวตประวิตรอะ
พี่เห็น อ้าวพี่โหวต
อ้าวคิดอะไรไม่ออกโปรดการ
กูโหวตไอ้การ
อ้าวแพ้ละ เอาเรียบร้อยจบแล้วกู
เรียบร้อยแพ้อะไรโดนปาดคู่นี่จบเลย
พี่ว่าไอ้ยามสองคนนี่แหละ
ใช่ใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
นวล หน้าตาเราไม่น่าไว้ใจวะ กูไปเดี๋ยวกูไปรูดบัตรให้เสร็จก่อนอย่าเคืองวะ
น้อยใจว่ะ ไหน ท่านผบ
กูไม่ทำแล้วได้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์
เราใจร้อนน่ะ
ฆาตกรมาฆ่ากูที
อะไรวะ
เรามาคุยกันต่อให้จบดีกว่า
อะไรวะ
มันต้องมีสักคนนะ
ฮะ
งั้นโดนปาดคู่แตกหมดเลยนะ
พี่ว่ายามสองคนเนี้ย
ไม่ไม่ใช่
อยู่ด้วยกัน
ก็อยู่ด้วยกันไงพี่ว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งเว้ย
ผมตรวจตาความเรียบร้อยไง
จริงๆ
ใช่มึงตรวจตาความเรียบร้อยอยู่
ผมต้องอยู่ด้วยกันไง
เนี่ยจะตายเพราะมึงพูดอย่างเงี้ย
คนที่เป็นยามเลยมักจะแบบเป็นผู้ร้ายเสมอเลยไม่รู้เหรอ
พี่นี่
มีอาวุธในตัวเปล่าฮะ
โยนให้ยามว่ะเอ้ยเรารวมพลังยามไหม
จริงๆอะไรเฮ้ย จะทำอย่างกับกัปตันไม่ได้นะพี่เป็นคนขับด้วย
กัปตันเนี่ยแปลกๆนะชอบเดินคนเดียว
อืมใช่ ฆาตกรมันต้องออกไปสักคนหนึ่ง
กูจะโหวตพิธี
อ้าวโหวตพี่
เออ
กี้คุณมากิอยู่ห้องกลางนะคะ
ทำไม
เอา
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อพี่ผมไม่เชื่อ
ไม่ได้ยินเอเค
ไม่เชื่อ
เออ
พี่ฆาตกร
ผมไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ยืนในเคสแล้วยืนทำอะไร
ยืนตรวจตาอยู่ยืนตรวจตาอยู่
ตัวตาเหรออ๋อก็เห็นอยู่เฉ
ใช่
ไอ้กัปตันฆาตกร
ยๆก็นึกว่าทำอะไรไง
หรือว่าอลิสปะเงียบเลย
เออเขาเงียบเขาเงียบมากเลยนะ
เดี๋ยว เอา
อลิสหรือเปล่าเออ
เออ ใช่
เงียบก็ผิดโอ้ยพูดเยอะก็ผิดอ่ะ
แต่เมื่อกี้
ผิด
อลิสอยู่ห้องกล้อง
กูแตก กูบอกแล้วกูแตกอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห
แล้ว ใครคือแคทเธอรีนอ่ะ
พี่เอแคทเธอรีนนี่นะ
ลาก่อนครับกัปตัน ตายเห็นไหม
นี่หยุดตาย
เออ สองคนเป็นสองคนไง
ไอ้เหี้ยตำรวจรอบนี้
ต
top form อ่ะ
เหี้ยว่ะตำรวจว่ะ
เออเอาเรื่องว่ะ
ใช่อ่ะ
ฆ่ากัปตันเหรอ
ลืมไปว่ามีคนดูกล้อง
เออฆ่ากัปตันก่อนเลย
แล้วงงมาก
กัปตันโยนไปโยนมา
แคทเธอรีนกับ
นี่ตัวรอบเลย
คือโยนให้ยามอย่างเดียวเลย ยามแม่งรูดบัตรหัวร้อนอยู่เนี่ย